ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมท็อปนะครับ วิดีโอนี้จะมาพูดถึงเรื่องการบันทึกการขายสูงซื้อต่ำนะครับ ก็เพื่อเป้าหมายก็คือว่าให้เรารู้ว่าต้นทุนที่แท้จริงของเรานะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ห่างไกลจากเป้าหมายของเราเนี่ยกี่บาท นะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยก็ให้ทุกท่านนะครับ มากรอกตรง ส่วนของต้นทุนเริ่มแรกตรงนี้นะครับ ต้นทุนเริ่มแรกนี่ก็คือเงินสดทั้งหมดนะครับ ที่เราใช้ไปสำหรับการซื้อหุ้นตัวนี้นั่นเองนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับจำนวนหุ้นที่เรามีนะครับ คูณต้นทุน นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยผมนำ มาจากคุณก๊อฟนะครับ ในกลุ่มของเราก็คือว่าเป็นหุ้น AJD นะครับจำนวนหุ้น นะครับ 4,100 หุ้น นะครับ ต้นทุนต่อหุ้นเนี่ยนะครับ 3.54 นะครับ เป็นต้นทุนต่อหุ้นนะครับ ก่อนจะทำการขายสูงซื้อต่ำ นะครับ ก็จะได้ต้นทุนเริ่มแรกมาทั้งหมดเนี่ย 14,514 บาท นะครับ คราวนี้เราก็มาเริ่มทำการขายสูงซื้อต่ำนะครับ ตามบทเรียนที่ในบทที่ 7 นะครับ สมมติว่าผมขายสูงเนี่ยนะครับ ไปวันที่ นะครับ วันที่ 25 นะครับ เดือน 3 ปี 58 นะครับจำนวน 4,100 หุ้น นะครับ ราคาขายเนี่ยผมขายไปที่ 1 บาท นะครับ ก็คือมูลค่าในการขายทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่ากับ 4,093 บาทนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราขายหุ้นไปแล้วเนี่ยจำนวนหุ้นในมือเนี่ยก็จะกลายเป็น0นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องซื้อต่ำเนี่ยเพื่อนำหุ้นกลับมานะครับผม ก็สมมุติว่าผมซื้อต่ำกลับมาในวันที่ 28 นะครับ เดือน 3 ปี 58 นะครับจำนวนก็คือกลับมาเท่าเดิมนะครับ 4,100 หุ้น นะครับ ซื้อที่ราคาต่ำกว่าเดิมก็คือ 0.9 นะครับ ก็ นะครับ ผลจากการขายสูงซื้อต่ำครั้งนี้เราจะได้กำไรทั้งหมด 397 บาท นะครับ ก็คืออย่างที่เรียนในบทเรียนนะครับว่ากำไรเนี่ยมันเกิดมาจากการซื้อต่ำขายสูงนะครับ บวกกันครับ คราวนี้เราจะซื้อต่ำก่อนแล้วขายสูงนะครับ หรือว่าคุณจะขายสูงก่อนแล้วก็มาซื้อต่ำตามเนี่ยนะครับ ก็ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนกันนะครับ ขอแค่องค์ประกอบครบเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าครั้งนี้เราก็กำไรทั้งหมด 397 บาท นะครับ คราวนี้เมื่อเราได้กำไรปุ๊บนะครับ เราก็ไปลดต้นทุน นะครับ มันจะเหลือต้นทุนที่แท้จริงนะครับ 14,117 บาท นะครับ โดยที่จำนวนหุ้นนี่ยังเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ต้นทุนที่แท้จริงเนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เริ่มลดลงเรื่อยๆแล้ว นะครับ ก็เราก็ใช้วิธีนี้นะครับ ไปเรื่อยก็เป้าหมายคือว่าให้ต้นทุนแท้จริงตรงนี้เนี่ย นะครับ มันเท่ากับ0นะครับ โดยที่เราจะมีหุ้นในมือ นะครับ หรือว่านะครับให้มันขาดทุนนะครับ เท่าที่เราพอรับได้ฮะ ไม่ได้ขาดทุนมาก นะครับ ก็ นะครับเราก็ทำการขายสูงซื้อต่ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับพอขายสูงนะครับเราก็จดบันทึกไว้นะครับแล้วก็พอซื้อกลับมาเนี่ยก็บันทึกไว้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในการขายสูงซื้อต่ำเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับที่บางครั้งเนี่ย นะครับพอเราขายสูงปุ๊บเราต้องซื้อกลับมานะครับในราคาที่มันสูงกว่าเดิม นะครับนั่นคือเราจะขาดทุนนั่นเอง นะครับในเรื่องนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านมองเรื่องของภาพรวมนะครับก็คือว่า เมื่อเราทำการขายสูงซื้อต่ำไปหลายๆครั้งเนี่ย นะครับถ้าผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นก็คือว่า กำไรเนี่ยนะครับหักออกจาก ในการขาดทุนบางครั้งแล้วมันยังเหลือกำไรพอสมควรเนี่ยถือว่าเราเนี่ยมาถูกทางแล้ว นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่มีใน 100% นะครับ ก็บางครั้งเนี่ย มันก็จะมีการขาดทุนกันได้แต่ว่าระบบเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้กินคำใหญ่ นะครับหมายว่าครั้งที่เราถูกเนี่ยนะครับมันจะได้กำไรค่อนข้างมาก นะแต่ครั้งที่เราขาดทุนเนี่ยเราก็จะเสียน้อยดังนั้นนะครับเมื่อผลลัพธ์นะเมื่อเราเอาผลกำไรที่เกิดขึ้นนะครับลบออกจากผลขาดทุนเนี่ย นะครับมันก็จะเหลือกำไรนะครับเพื่อมาลดต้นทุนได้นั่นเอง นะครับทำให้ต้นทุนที่แท้จริงของท่านเนี่ยนะครับลดลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ นะครับก็จะทำให้นะครับเราก็เป้าหมายคือว่าต้นทุนเป็นศูนย์นะครับโดยที่ยังมีหุ้นเท่าเดิมนั่นเองนะครับ ก็ โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม